เช้านี้พาพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งน้ำแก่งนี่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหนองผือนี่พี่น้อง นี่หม่องโนนๆ นั่นเป็นทางเลยพี่น้อง โนนแต่หม่องนี้เด้นี่พี่น้อง ประมาณ 40 เมตรหนึ่งเด้นี่ ทางขึ้นบ้านนี่พี่น้อง เส้นนั่นก็เต็ม ทางนั้นก็ลงมาบ่ได้พี่น้อง ได้ลงมาทางนาเขาเจ้าพี้ ลัดมาอีกเส้นหนึ่งพี่น้อง โอ้โห เบิ่งดูนี่พี่น้อง ตาย ตาย จะได้กินบ่ข้าวนี่ <coughs> ไป เฮามาไปเบิ่งนาเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปยามลอบ ไปเก็บลอบนำพี่น้อง เฮาใส่ลอบไว้ดางหนึ่งพี่น้อง โอ้ เบิ่งเอา เพียงหัวเข่านี่แหละพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ น้ำไหล น้ำไหลพี่น้อง โอ้ ไป ไปนำกันพี่น้อง เรือผู้ใดวะ ที่เอามาใส่มองบ่พี่น้อง ย่างนำกันนะพี่น้อง ป๊าด ตัวน้ำแก่งขึ้นพี่น้องเอ้ย ไป นี่นาลุงหวัดนี่พี่น้อง เอาน้ำนะ ป๊าด ลุงหวัดบ่ บ่แม่นนะ นาผู้ใดบุญนะพี่น้อง จอดอยู่ อ๋อ ฮะ อันนี้นาลุงหวันนี่พี่น้อง ใกล้สิท่วมเบิดละ ไปเบิ่งของเฮาดูพี่น้อง หม่องนี้มันไคอยู่พี่น้อง เสียงรถผู้ใดมา มันมาได้บ่ทางนั้น โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ให้ลุงหวันเอาเรือขึ้นให้ ปะโถ มาได้จังใด ผู้ใดคือสิขี่รถมา คือสิโหดแท้พี่น้อง อ๋อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถน้ำแก่งมาแล้วพี่น้อง ขาวจะพากเลยบาดนี่ โอ้ โอ้โห พี่น้อง โอ้ ใกล้สิมิดข้าวแล้ว โอ้ ปลานะ โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาน้อยหลายขนาดพี่น้อง โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำแก่งขึ้นพี่น้อง โอ้โห โอ้ย สิข้ามคูเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเพิ่นมา โอ้ ของเฮายังบ่ท่วมข้าวพี่น้อง เฮาถือว่าสูงอยู่พี่น้อง โอ้ มื้อแลงน่าสิมิด มื้อแลงนี่พี่น้อง โอ้
ผมทักหาอยู่ว่าสิไปเอาเหยื่อนำ
เตี้ย เฮามายามรอบพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่เด้พี่น้อง ได้ไซส์นี่งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ กับปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ เลย โอ้ น้ำมันอยากล้นพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้นี่ละ มื้อแลงเฮาสิลงมายามอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่ก็คือว่าโอเค ไซส์มันๆ งามๆ พี่น้อง นี่เกือบตายพี่น้อง น้ำท่วมรอบ โอ้ น้ำท่วมเลยเนี่ย นี่เฮาก็ได้ นี่แหละ อ้าว เกือบเด็ดสโมเล่ อันนี้เฮาก็ใส่ถิ่มไว้นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ให้ลุงหวันมายามเอา กะซั่นมื้อแลงเฮาก็สิลงมาเบิ่ง โอ้ เพิ่นก็มาตีเบ็ดพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง ล้นสาเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง น้ำหลายขนาด โอ้ โอ้ เบิ่งเด้อ โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้โห โอ้โห ตายพุ่น ฮะ ไปวันที่ 2 โอ้ พี่น้อง โอ้ น้ำแก่งขาวอยู่พุ่นพี่น้อง
เฮ็ดงานเหรอ
แม่น โอ้ น้ำแก่ง น้ำแก่งขาวๆ พุ้นน้ำเด้นะพี่น้องเอ้ย คือบ่เหลือแล้วพี่น้อง ทางท่วม ไปย่างเมือพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งเอาโลด โอ้ สาน้อยเฮาไคอยู่ ของเฮามันยังสูงอยู่พี่น้อง ปลาน้อยหลายขนาด คันบ่มิดก็สิได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำบ่มิดนี่ ถ้ามันน้ำมิดเข้าแล้วพี่น้อง ถ้ามันเข้าสูงก็สิไคอยู่ดอก โอ้ ได้อยู่ ได้ปลาลอบตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> พอได้กินแลง กินสวยนี่ละ กินเช้าเลยละพี่น้อง เมือไปอบกินกับตำบักหุ่ง โอ้ น้ำยังสิไหลมาเต็กอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง โอ้ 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 น้ำขาวๆ อยู่พุ้นน้ำเด้อนะพี่น้อง สิได้กินบ่ข้าวปีนี้ อ่ะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ ท่วมใกล้มิดแล้วพี่น้อง น้ำแก่งขึ้นพี่น้องเอ้ย บ่ให้เว้าเลยนี่ โอ้โห โอ้โห นี่คือเส้นทางปกติที่เฮาเที่ยวเด้นี่พี่น้อง <laughs> มาบ่ได้ทางนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้อ้อมมาอีกทางหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย รถจอดอยู่เถียงนาพุ้น <coughs> ย่างไปเบิ่งเรือก่อนพี่น้อง ลุงหวันจะเอาเรือขึ้นเมือให้นำบ่ อันนี้หนองผือเด้นี่พี่น้อง นี่ โอ้ เรือฮ้างผู้ใดเนาะ มาจอดอยู่นี่แล้วเนาะ เรือผู้ใดผู้ใดเนาะพี่น้อง ไม้หยังบุนี่ อันนี้หนองผือพี่น้อง บ่ให้เว้า <coughs> ว่าสิมาหาก้านปลามื้อแลง สิคือบ่พี่น้อง ลุงหวันเอาเรือขึ้นเมือให้นำบ่เนาะ โอ้ เบิ่งนาลุงหวันท่วมเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งท่วมถนนแล้วนี่ หม่องนี้มันสูงซื่อเด้พี่น้อง ทางเมือมันไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ของลุงหวันท่วมแล้วพี่น้อง นาน่ะ มิดเข้าละ <coughs> ได้กินบ่เนาะ ข้าวปีนี้พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ตาย ตายพี่น้อง น้ำท่วมพี่น้อง น้ำแก่งขึ้นนี่พี่น้อง น้ำสงครามดันขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา พาย่างเบิ่งถนนทางเมือเลยนะพี่น้อง ขึ้นฮอดตีนบ้านละ โอ้ มีแต่น้ำขาวจะพาอยู่พุ้น หม่องเฮาไปก้านปลาพี่น้อง เหลียวไปมีแต่น้ำ โอ้ ตาย ตาย นี่หนองผือพี่น้อง ถนนมันไปไว้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ลุงหวันเอาเฮือขึ้นเมือให้นำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิเอาเฮือลงมาพี่น้อง มื้อแลงนี่ ยามรอบนำ อ้าย โอ้ พี่น้อง น้ำ ไป บัดนี้เฮาก็สิขึ้นเมือเนาะพี่น้องเนาะ หาตีเบ็ดจักหน่อยแล้วก็สิขึ้นเมือแล้วพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับผม